แดดร้อนขนาดนี้ครับทุกคนครับ ขึ้นไปบนรถเนี่ยร้อนแน่ๆเลยนะฮะ แต่จะมีใครรู้บ้างว่ารถยนต์ BYD ของเรานะ สามารถที่จะสตาร์ทรถวอร์มแอร์ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ตัวรถได้ครับ ทำได้ 2 วิธีครับทุกคนครับ วิธีที่ 1 คือทำจากกุญแจรีโมทครับ นี่เลยฮะ สังเกตเห็นสัญลักษณ์ตัววงกลมตัวนี้ไหมครับ เพียงแค่เรากดไว้ 5 วินาทีเท่านั้นนะฮะ ตัวรถของเราก็จะสตาร์ทขึ้นมา แล้วก็เปิดแอร์ให้เราอัตโนมัติครับ แต่วิธีนี้นะครับทุกคนอาจจะจำกัดระยะทางอยู่ประมาณสัก 20-30 เมตรเท่านั้น ตามสัญญาณของรีโมทครับ และวิธีที่ 2 ครับทำได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตในโลกนี้นะฮะ นั่นก็คือการใช้แอปพลิเคชันของ BYD ครับทุกคน กดเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันของ BYD ครับ จะเห็นว่ามีรูปพัดลมอยู่ตรงนี้ กดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสการสตาร์ทเท่านี้เองฮะ ตัวรถของเราก็จะสตาร์ทขึ้นมาแล้วก็วอร์มแอร์ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ตัวรถ เน้นย้ำว่าวิธีนี้ทำได้ทุกที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตในโลกนี้ครับ แต่ทั้ง 2 วิธีที่พูดมานะครับทุกคนไม่ต้องห่วงว่าถ้าเราไม่ได้ขึ้นรถแล้วแอร์จะสตาร์ททิ้งไว้แบบนั้นนะฮะ ซึ่งการตั้งค่าของตัวรถเนี่ยสามารถตั้งค่าให้รถเนี่ยตัดการทำงานได้สูงสุด 30 นาทีนะฮะ พลังงานเนี่ยถือว่าน้อยมากๆ ถ้าเราไม่ขึ้นรถภายใน 10 20 หรือว่า 30 นาทีตามที่เราตั้งค่า รถจะตัดการทำงานไปเอง และจะยังล็อกอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับว่ารถจะสตาร์ทยาวครับ